สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง2เล็ก Channel ครับ สำหรับเนื้อหานี้นะครับต้องถามคุณผู้ชมว่าถูกหวยรวยเบอร์กันหรือไม่งวดวันที่1กรกฎาคม 2565 สำหรับเรื่องราวนี้นะครับเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลครับ ซึ่งคุณตั๊กศิริพร ถามว่าถูกกันไหมโพสต์รูปนำโชคเลขตรงเป๊ะเลยนะครับเป็นธูปนะครับเป็นการจุดธูปตอนที่คุณตั๊กไปไหว้พญานาคนั่นเอง สำหรับคุณตั๊กศิริพรบอกว่าแม่นมากเป๊ะมากนะครับโพสต์ถามคอหวยถูกรางวัลกันไหมหลังโพสต์ ภาพธูปนะครับที่เป็นเลขออกมาตรงเป๊ะๆเลย3ตัวตรงนะครับคุณผู้ชมแฟนๆแห่คอมเมนต์ครับ ซึ่งคุณตั๊กศิริพรเนี่ยนะครับก็ได้โพสต์ภาพของเลขธูป3ตัวเน้นๆถามคอหวยว่าถูกกันไหม ซึ่งล่าสุดนะครับ ได้โพสต์ภาพเลขธูป417ที่ก่อนหน้านี้คุณตั๊กได้นำมาโพสต์แบ่งปันโชคลาภให้แฟนๆนะครับและได้ชมกันขณะที่เดินทางไปสักการะบูชาองค์พญาศรีสัตตนานาคราชและผลลอตเตอรี่ก็ออกมาตรง เป๊ะเลยนะครับ3ตัวท้ายของรางวัลที่1ก็คือ417นั่นเองซึ่งหลังจากลอตเตอรี่ออกมาเจ้าตัวก็ถามว่าถูกกันไหมจ๊ะนี่แม่ตั๊กให้ตรงๆเลยนะเนี่ย คุณผู้ชมดูครับตรงเป๊ะเลยนะครับเลข3ตัวตรง417ครับเป็นเลขธูปนะครับที่ทางคุณตั๊ก ได้เดินทางไปไหว้ องค์พญาศรีสัตตนานาคราชแล้วก็น่าจะมีการขอพรนะครับแล้วก็ลองจุดธูป ซึ่งลองเสี่ยงดูนะครับงวดวันที่1กรกฎาคม 2565 ซึ่งหลายท่านที่เป็นแฟนคลับคุณตั๊กที่ได้ชมนะครับก็มีคนได้รับโชคลาภนะครับซึ่งก็มีคอมเมนต์ออกมานะครับบอกว่าตรงๆเลยครับพี่ตั๊ก ได้รับโชคลาภนะครับงวดต่อไปเนี่ยนะครับก็รอติดตามว่าคุณตั๊กจะมีแนวทางมีอะไรมาฝากอีกหรือไม่นะครับรอติดตามกันแต่ว่าเรื่องนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณตั๊กแล้วก็คนที่ถูกหวย รวยเบอร์นะครับในงวดวันที่1กรกฎาคม 2565 นี้ด้วยครับ